สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิทยุสมัครเล่นและท่านผู้ชม สถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายพื้นที่กรุงเทพมหานคร ในนามสมาคมนักวิทยุอาสาสมัคร VRA ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเวลา 17 นาฬิกาช่วงเวลา ที่เป็นสาระประโยชน์พร้อมกับทดสอบความพร้อมของนักวิทยุสมัครเล่นในความถี่ 100 ครับประจำวันพุธที่ 9 ตุลาคมพุทธศักราช 2556 ขณะนี้เป็นการถ่ายทอดสดจากสถานีราชพฤกษ์ บริเวณตลิ่งชันพร้อมกับความถี่ของนักวิทยุสมัครเล่นในความถี่ที่ 144.900 เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ครับเราได้นำสาระอันเป็นประโยชน์มาฝากอีกเช่นเคย ซึ่งจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องโครงข่ายวิทยุสื่อสารสมัครเล่นฉุกเฉิน ซึ่งครับพิธีกรเองVR29 ได้เขียนไว้ เมื่อปี 2535 เราลองมาเปรียบเทียบกันดูครับว่า แนวความคิด ดั้งเดิมสมัยก่อนนู้นกับที่นักวิทยาเล่นเรานะครับที่กสทช.สมัยนู้นยังเป็นกรมสีโทเลขทำ ดำเนินการอยู่ตอนนี้แนวความคิด ของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่นะครับจะแตกต่างกันอย่างไร ตอนนี้เราก็มาเข้าเรื่องแล้วครับเป็นโครงการข่ายวิทยุสื่อสารสมัครเล่น นะครับโดย VR629 หรือ Hotel Sierra One Tango India อันดับแรกเลยครับ ขออัญเชิญ กระแสพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ พวกเรา การสื่อสารเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งอย่างหนึ่งในการพัฒนาสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้ารวมทั้งการรักษาความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศด้วย ยิ่งในสมัยปัจจุบัน ที่สถานการณ์ของโรคเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ การติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ ย่อมมีความสำคัญมากเป็นพิเศษ ทุกฝ่ายและทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กับการสื่อสารของประเทศ จึงควรจะได้ร่วมมือกันดำเนินงานและประสานผลงานกันอย่างใกล้ชิดและสอดคล้อง สำคัญที่สุดควรจะได้พยายามศึกษาค้นคว้าวิชาการและเทคโนโลยีอันทันสมัยให้ลึกซึ้งและกว้างขวาง แล้วพิจารณาเลือกเฟ้นส่วนที่ดี มีประสิทธิภาพแน่นอนมาปรับปรุง ใช้ด้วยความฉลาดริเริ่ม ให้พอเหมาะพอสมกับฐานะและสภาพของบ้านเมืองของเรา เพื่อให้กิจการการสื่อสารของชาติมีโอกาสได้พัฒนาอย่างเต็มที่ และสามารถอำนวยประโยชน์แก่การ สร้างเสริมเศรษฐกิจสังคมและเสถียรภาพของบ้านเมืองได้อย่างสมบูรณ์แท้จริง พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน วันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 นะครับ ต่อมาตอนนี้เราก็ มีความเป็นสิริมงคลนะครับ แก่นักวิสาเล่น แล้วก็กู้ชีพกู้ภัย พวกที่ทำงานจิตอาสาทั้งหลายแล้วครับ เราจะได้มารับฟังครับว่าแนวความคิด ตั้งแต่ปี 35 จนกระทั่งปัจจุบันนี้ มีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงไร หรือจะประยุกต์ใช้เพิ่มเติมอีก ก็ จะเป็นประโยชน์อย่างมากครับ โครงการ ข่ายสื่อสารสมัครเล่นฉุกเฉินความเป็นมา จาก พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โฮเทลสารวันอัลฟาครับ VR609 ที่ได้ประทานให้แก่นักวิสาเล่นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 ซึ่งเวลาได้ล่วงเลยมาจนกระทั่งป่านนี้ หลายสิบปีแล้วนะครับยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ แก่ปวงนักวิสักเล่น ทุกคนตลอดมา กอบกับปัจจุบัน กิจการวิสักเล่นเป็นที่สนใจครับแก่บุคคลต่างๆทุกวงการ โดยมีประมาณนักวิสักเล่น ที่ได้รับสัญญาณเรียกขานแล้ว เมื่อปี 35 นะครับกว่า 80,000 คน ปัจจุบันนี้ ปี 56 ประมาณเกือบ 300,000 คน ขีดความสามารถของสถานี อุปกรณ์และระบบสื่อสารต่างๆ ตลอดจนบุคลากรพร้อมที่จะประกอบกิจกรรมอันเป็นคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติอย่างเป็นรูปธรรมได้ ซึ่งในช่วงระยะเวลา 10 กว่าปี นะครับที่แล้วนะครับตั้งแต่ปี 35 ที่กิจการวิสักเล่นได้วางรากฐานแห่งค่านิยมให้หน่วยงานของราชการต่างๆยอมรับว่าได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคม เช่น คราว พายุวาตภัยไต้ฝุ่นเก คราวรถบรรทุก ระเบิดคว่ำนะครับที่จังหวัดพังงาหรือเครื่องบินบริษัทลาวด้าแอร์ไลน์ตกที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นต้น ซึ่งการ ปฏิบัติของนักวิทยุสมัครเล่นได้มีส่วนร่วมครับได้รับคำยกย่อง ชมเชยมาแล้วแต่เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยที่ผ่านมานักวิทยุสมัครเล่นได้ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจ ทุนทรัพย์ส่วนตัว ด้วยความจริงใจ บริสุทธิ์ใจ แต่ก็เป็นเพียงนามธรรมยังไม่ได้เป็นระบบอย่างมีระเบียบแบบแผน โครงสร้างการจัดระบบสื่อสารครับเพื่อ เป็นระบบแนวทางปฏิบัติเหมือนกันทั่วประเทศ จึงควรจัดให้มี โครงการข่ายวิทยุสื่อสารสมัครเล่นฉุกเฉิน ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้นักวิทยุสมัครเล่น ได้มีโอกาสได้เร่งพัฒนาอุปกรณ์เครื่องมือสื่อสาร ตลอดจนบุคลากรต่างๆให้มีขีดความสามารถครับจนเป็นข่ายวิทยุสื่อสารสำรองในยามฉุกเฉิน หรือในยามที่ข่ายสื่อสารสาธารณะขัดข้อง เมื่อเกิด เหตุภัยพิบัติต่างๆและก็ เป็นแผนรองรับแผนการจัดข่ายสื่อสารทดแทนของประเทศ ในสมัยนั้นก็คือกรมบัญชีโทรเลขเป็นศูนย์ปฏิบัติการ และก็ประสานงานกับภาคราชการต่างๆอีก19หน่วยงานต่างๆครับเนื่อง เมื่อปี 2535 เป็นปีเฉลิมฉลอง 60 พรรษา ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถนักวิสักเล่นครับควรมีส่วนร่วมเทิดพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน เพื่อปกป้อง ช่วยเหลือประสบนิกรของพระองค์ให้ได้รับความปลอดภัยจากเหตุอันตรายต่างๆฉะนั้นสมควรที่จะเร่งดำเนินการโครงการดังกล่าวเนี่ยให้เร็วที่สุดอย่างช้าไม่เกินต้นปี 2536 เป็นปฐมฤกษ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่นักสักเล่นทั้งมวล ซึ่งข่ายสื่อสารฉุกเฉินนี้ คือระบบโครงสร้างการประสานงานด้านการสื่อสารของนักวิสักเล่น เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนเป็นข่ายสื่อสารสาธารณะในยาม เกิดเหตุปัจจุบันทันด่วน ข้อที่2วัตถุประสงค์ครับของข่ายสื่อสารฉุกเฉิน ใช้เป็นข่ายสื่อสารสาธารณะสำรองในยามเกิดเหตุปัจจุบันทันด่วน หรือเกิดเขตภัยพิบัติ 2. นำความรู้ความสามารถบุคลากรตลอดจนเครื่องมือสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประเทศชาติ เป็นการช่วยเหลือหรือบรรเทาเหตุที่เกิดขึ้นครับให้ได้รับผลเสียหายน้อยที่สุดหรือได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเร็วที่สุด 4. เป็นการเตรียมพร้อมของนักวิสักเล่น ที่จะรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นจริง 5. เป็นการสนองตอบวัตถุประสงค์ของกิจการวิทยุสมัครเล่น 6. การกระทำของนักวิสักเล่นจะต้องกระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจโดยไม่มุ่งหวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น ข้อที่ 3 เหตุผลที่นักวิทยุสมัครเล่นควรจัดระบบข่ายฉุกเฉินขึ้น จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ตั้งแต่พายุเกที่ภาคใต้ เหตุรถบรรทุกระเบิดคว่ำที่พังงา วาตภัยที่ประจวบคีรีขันธ์เป็นต้น ซึ่งเป็นการสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สินอย่างใหญ่หลวง ประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นล้วนแต่นักวิทยุสมัครเล่นได้เข้ามีส่วน ช่วยเหลืออย่างเต็มที่เต็มความสามารถและเสียสละ เหตุผลประกอบก็คือ 1. ปริมาณของนักวิทยุสมัครเล่นมีเป็นจำนวนมากปัจจุบันกว่า 80,000 คนกระจายอยู่ทุกภูมิภาคทั่วประเทศ 2. ประสิทธิภาพของสถานีตลอดจนความรู้ความสามารถอุปกรณ์ต่างๆมีขีดความสามารถในการติดต่อสื่อสารได้เป็นอย่างดี ข้อที่ 3 การประสานงานในด้านระบบสื่อสารหรือระบบอื่นๆเป็นไปด้วยความสมัครใจความสามัคคีพร้อมที่จะเสียสละเพื่อส่วนรวมได้อย่างดียิ่ง 4. เป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุรู้จักภูมิประเทศ ตลอดจนสามารถประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี 5. เพื่อให้สอดคล้องและก็รับกับแผนการจัดข่ายสื่อสารทดแทนของประเทศ โดยมี ครับกรมไปรษณีย์โทรเลขสมัยนั้นนะครับเป็นศูนย์ปฏิบัติการประสานงานกับภาคราชการต่างๆรวม 19 หน่วยงาน 6. สร้างความเชื่อถือไว้วางใจให้แก่หน่วยงานราชการต่างๆในพื้นที่ให้รู้จักและเป็นที่ยอมรับในสังคม ปัญหาของการตั้งข่ายสื่อสารฉุกเฉิน ซึ่งการตั้งข่ายฉุกเฉินเนี่ยนะครับในบ้าน ระบบการสื่อสารเนี่ยมีความจำเป็นและเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งแต่มีปัญหาที่จะตามมาคือ ความพร้อม เพราะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆขึ้นข่ายฉุกเฉินจะต้องสามารถประสานงานกันได้ด้วยความรวดเร็ว ถูกต้อง ซึ่งจะต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้กิจการวิสักเล่นและข่ายฉุกเฉินดังกล่าวจะเป็นข่ายอาสาสมัคร ซึ่งไม่มีทุนอุดหนุนจากหน่วยงานใดๆทั้งสิ้น นอกจากใจรัก พร้อมที่จะเสียสละ ความพร้อมของแต่ละพื้นที่ก็จะไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับปัจจัยประกอบอื่นๆอีกมากมายทั้งบุคลากรก็ดีสถานที่ก็ดีระยะเวลาในการ เฝ้าฟังหรือระยะแรกๆก็คงจะกระทำไปได้อย่างดีแต่นานๆไปอาจจะลดลงตามกาลเวลา ดังนั้นจะต้องมีหลักการปฏิบัติอย่างมีระเบียบแบบแผน และสามารถดำรงอยู่ได้ตลอดไป การที่จะเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานราชการนั้น บางจังหวัด กิจการวิทยุสมัครเล่นยังไม่เป็นที่รู้จักหรือยอมรับจากหน่วยงานราชการต่างๆในพื้นที่ ซึ่งต้องใช้เวลาและความอดทนตลอดจนต้องสร้างค่านิยมจนกระทั่ง แสดงความสามารถให้เห็นหน่วยงานเหล่านั้นจึงจะยอมรับได้ 5. ประโยชน์ที่ได้รับจากการตั้งข่ายสื่อสารวิทยุสมัครเล่นฉุกเฉิน 1. นักวิทยุสมัครเล่นมีความรู้ความสามารถด้านการสื่อสารตลอดจนมีอุปกรณ์ต่างๆไว้สำรองอย่างเพียงพอ 2. ภาครัฐไม่ต้องสิ้นเปลืองงบประมาณในการจัดหาอุปกรณ์ ฝึกฝนบุคลากรค่าจ้างแรงงานการบำรุงรักษาอุปกรณ์ต่างๆซึ่งหากจะประเมิน งบประมาณไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาท ต่อปี 3. ในการสำรวจทดลองค้นคว้าประดิษฐ์อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ก่อให้เกิดวิชาการ และพัฒนาด้านระบบสื่อสารอันเป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวง 4. เป็นกำลังในการเสริมสร้างความมั่นคงความปลอดภัยของประเทศชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งตาม เขตจังหวัดชายแดนต่างๆโทษ หากมีการวางระบบกฎเกณฑ์ครับการควบคุมอย่างเข้มงวดรัดกุมแล้วเชื่อได้ว่าแทบจะไม่บังเกิดผลเสียเลย และโทษจากการตั้งข่ายฉุกเฉินเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้เราก็ต้องมาดูแล้วครับว่าโครงข่าย ของสื่อสารฉุกเฉินเนี่ยจะเป็นอย่างไร ซึ่งโครงข่ายฉุกเฉินของเราเนี่ย ทางเราเนี่ยครับได้ เขียนไว้ตั้งแต่ปี 35 แล้วเราลองมาเปรียบเทียบนะครับว่าสิ่งที่เล่าให้ฟังมาเนี่ย ทางเว็บ29ได้ คิดวางแผนไว้ตั้งแต่ปี 35 รอบปัจจุบันนี้แตกต่างกันอย่างไร ครับเดี๋ยว ตอนนี้เรามาสรุปคร่าวๆก่อนนะครับว่าเรารู้แล้วนะครับว่ามันมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่ควรจะต้องมีโครงข่ายฉุกเฉินขึ้นมา ปัจจุบันนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะตรงกันขนาดไหนนะครับโครงสร้างของระบบ ข่ายสื่อสารฉุกเฉินเป็นยังไงเพื่อให้การดำเนินงานครับของโครงการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุผลสำเร็จและก็สามารถใช้ทรัพยากรของนักเล่น ให้ได้เป็นประโยชน์อย่างเต็มที่สูงสุดสามารถจะประสานงานกับหน่วยงานต่างๆที่ได้รับผิดชอบของทางราชการต่างๆได้เป็นอย่างดีควรจะมีการจัดโครงสร้างของการควบคุมและก็การประสานงานระบบข่ายสื่อสารฉุกเฉิน ได้อย่างต่อเนื่องตลอดไป ก็ลองดูนะครับว่าเป็นอะไรอันดับหนึ่งครับยอดสุดเลยทีเดียว สมัยก่อนกรมซีโทเลขขึ้นกับกระทรวงคมนาคมปัจจุบันนี้ขึ้นกับกสทช. ก็หลักการเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็น ศูนย์เฝ้าฟังภาคหนึ่งกรุงเทพก็ศูนย์แครายนะครับก็จะเป็นศูนย์หลัก ทีเดียวลองลงมาในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินจำเป็นต้องประสานงานตามแผนข่ายฉุกเฉิน เป็นศูนย์แคราย หรือปัจจุบันนี้ก็น่าจะเป็น Hotel Sierra Zero Alpha Bravo ครับซึ่งเป็นตัวแทนของกสทช.อยู่อันนี้ก็คงจะออกในรูปนั้น แล้วก็ด้านข้างเคียงครับปีกซ้ายปีกขวาก็คือศูนย์ควบคุมข่ายจังหวัดใกล้เคียงทั้งคู่เป็นหน่วยสนับสนุน ส่วนศูนย์แคราย ก็จะต้อง ตรงมายังผบ.ศูนย์ก็คือศูนย์ควบคุมข่ายจังหวัดนั้นๆนะครับหรือ สถานีหลักที่เป็นอาสาสมัคร ปีกซ้ายครับก็จะต้องเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งมีอำนาจประกาศภาวะฉุกเฉินอะไรต่างๆนะครับในพื้นที่ได้ส่วนหนึ่งแล้วก็ข่ายสื่อสารอีกปีกหนึ่งครับทางด้านซ้ายก่อนนะก็เป็นข่ายสื่อสารประสานงานของจังหวัด ที่ ลิงก์มากับผู้ว่าราชการ ส่วนปีกขวาครับ ก็คือตัวแทนของกสทช.ก็คือศูนย์เฝ้าฟังในพื้นที่ ที่ลิงก์มากับทางด้านข่ายสื่อสารนะครับแล้วก็เป็นข่ายสื่อสารของกสทช.และก็ศูนย์เฝ้าฟังทุกที่ที่สามารถจะประสานได้ ต่อจากนั้นครับ จากศูนย์ควบคุมข่ายต่างจังหวัดก็แยกออกมาว่าเป็นชมรมวิจักเล่น <coughs> ของอำเภอ แต่ละอำเภอต่างๆครับในพื้นที่ หรือสถานีอื่นๆนะครับที่ได้รับมอบหมาย ที่เป็นเรียงเป็นช่องๆๆเลยนะครับก็คือ เป็นสถานีของอำเภอคือชมรมแหละครับอาศัยเป็นชมรมวิสักเล่น ในพื้นที่นั้น แล้วก็อาจจะลิงก์กับกู้ชีพกู้ภัยปภ.ในพื้นที่ต่างๆได้คือต้องประสานกันหมดเพราะว่าพูดกันตรงๆ พวกนักวิสักเล่นก็ดีพวกนี้คนที่มีจิตอาสากู้ชีพกู้ภัยนักวิสักเล่นปภ.ทั้งหลายคือคนคนเดียวกันแหละครับแล้วแต่ใส่หมวกคนละใบเอาง่ายๆแล้วกันว่า หลักการเป็นเช่นนั้น แล้วก็แต่ละชมรมในพื้นที่ของแต่ละอำเภอก็ประสานไปยัง ชุดปฏิบัติการอาสาสมัครในพื้นที่ที่เกิดเหตุ โดยตรง <coughs> ตอนนี้เราก็ต้องมาคุยแล้วครับว่าชุดปฏิบัติการอาสาในที่เกิดเหตุเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ก็คือกำลังของนักวิสาหเล่นที่อาสาสมัครนะครับที่เป็นอาสาสมัครเข้าเป็นกำลังหลัก กำลังสำรองอีกทีก็คือนักวิสาหเล่นในพื้นที่ที่ยังไม่พร้อมครับเป็นกำลังสนับสนุน แต่ กำลังหลักเนี่ยอาจจะประสานงานกับกู้ชีพกู้ภัยปภ.ครับเป็นกลุ่มเดียวกันในการประสานงานกันเนี่ยอย่างสอดคล้องอันนี้ได้เพราะว่าเมื่อประกาศ เหตุภัยพิบัติเกิดขึ้นโดยกสทช.อนุมัติครับให้ประกาศเหตุนี้ สามารถประสานในข่ายเดียวกันได้เลยทีเดียว แต่ถ้าหลังจาก หมดเหตุร้ายนะครับพายุร้ายพัดผ่านไปท้องฟ้าแจ่มใสเมื่อไหร่ เขาก็จะประกาศยกเลิก ประกาศอันนี้ฉะนั้นทุกข่ายจะต้องกลับไปอยู่ ข่ายใครข่ายคนนั้นจะมาก้าวก่ายข้ามข่ายของสมัครเล่นไม่ได้แล้ว นะครับอันนี้อันหนึ่ง ส่วนสถานีหลักครับในการประสานงานในกรุงเทพมหานครอันนี้เอามากรุงเทพมหานครด้วย ศูนย์บริการจัดข่ายสื่อสารทดแทนประเทศก็คือ กสทช. ศูนย์เฝ้าฟังแคลายและการประสานสั่งงานต่างๆครับ ของสถานีต่างๆแต่ต่อไปในอนาคตครับอาจจะมี ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ อะไรพวกนี้นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ศูนย์เฝ้าระวังอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องเข้ามาประสานกันอันนี้มันเมื่อปี35ที่เขียนไว้ แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยมีศูนย์เตือนภัยเข้ามาแล้วเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็คงจะต้องมีการปรับให้เข้ากับสถานการณ์ตามข้อเท็จจริงแต่นี้บทความตั้งแต่ปี35อันนี้ปี56มันจะต่างกันเยอะ นะครับต่าง ในตัว นะครับผู้ที่ดูแลรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นแต่หลักการเนี่ยไม่หนีกันแล้วครับ ส่วนสถานีสำรองสนับสนุนในกรุงเทพมีขีดความสามารถสูงๆนะครับยกตัวอย่าง อาจจะเป็นศูนย์ Hotel Sierra One Alpha Bravo ครับซึ่งจะต้องดูแลก็คือ VRA อาจจะเป็นศูนย์สำรองต่างๆครับก็คือ Zero Alpha Charlie ของทางแลสหรือเพื่อนๆนักศึกษาเล่นต่างๆที่มีขีดความสามารถนะครับของแต่ละชมรมต่างๆเนี่ยเข้าร่วมเป็น สถานีสำรองสนับสนุนในพื้นที่กรุงเทพมหานครได้ หรือใกล้เคียงนะครับปทุมเขาก็อาจจะดูแลในพื้นที่ของเขาแต่ก็จะต้องมาประสานกันอย่างสอดคล้องเพราะว่ามันเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวกันนนทบุรีก็เหมือนกันใกล้กันก็จะต้องช่วยกันหมด หรือจะเป็นสมุทรปราการก็ดีสมุทรสาครก็ดีพวกนี้แหละครับมันจะต้อง ประสานกันอย่าง ส่งลูกกันอย่างเป็นทอดเลยนะครับเหมือนเล่นฟุตบอลนะครับส่งกันไปเป็นทอดได้ อันนี้ก็คือเป็นสถานีคอยสนับสนุน ข้างเคียงเหมือนกัน แล้วก็สถานีวิทยุสมัครเล่น <coughs> ที่เป็น อาสาสมัครครับอยู่ในกรุงเทพที่มีขีดความสามารถสูงอาสาเข้าร่วมช่วยเฝ้าฟังถ่ายทอดข้อความเป็นสถานีสำรอง ซึ่ง อาจจะ โดนภัยพิบัติด้วยแต่ขึ้นไปอยู่บนชั้นสองหรืออะไรเนี่ยครับช่วยตัวเองได้ก็มา ทำหน้าที่ของนักวิทยุสมัครเล่น ที่ให้เกิดศักยภาพให้ได้ประโยชน์อันนี้ได้ครับ ส่วนข้อที่7ครับมีการเสนอ ความถี่ใช้งานในข่ายสื่อสารเฉพาะกิจ ตัวอย่างเช่น ช่องเรียกขานคือ 144500 เมกะเฮิรตซ์เหมือนอย่างสากลทั่วโลกอันนี้ได้อันหนึ่งแล้วครับ2ครับสถานีวิทยุสมัครเล่นควบคุมข่ายในต่างจังหวัดคงเดิมของแต่ละจังหวัดเขาก็มีช่องของเขาอะไรเขาเงี้ย แต่ 144500 เนี่ยนะครับเป็นหลักปัจจุบันเนี่ยคงจะต้องรณรงค์ครับจะให้ใช้ 14400 เป็นหลักเหมือนกันต่อไปในอนาคต หลังจากที่ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มดีขึ้นครับก็จะมีการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น ต่อมาข้อที่3ช่องแจ้งเหตุอาจจะเป็นสมัยก่อนนะครับเมื่อปี35 145 100ช่องที่1ใช้ทั่วประเทศสำหรับแจ้งเหตุต่างๆแต่ตอนนี้เขามี repeater แต่ละช่องนะครับแล้วกำลังจะเพิ่มอีก8ช่อง ตอนนี้มี repeater ก็พอสมควรแล้วละครับต่อไปก็จะมีมากยิ่งขึ้น ข้อที่4ครับช่องประสานงานฉุกเฉินอาจจะเป็น145 200เป็นช่องที่2ข้อ5ช่องประสานงานฉุกเฉิน144 700อาจจะเป็นช่องที่3เป็นช่องคู่ขนานกัน นะครับในกรณีที่การติดต่อสื่อสารเนี่ยยากลำบากเป็นสถานีทวนสัญญาณหมดเลยทีเดียวอันนี้ยกตัวอย่างนะครับว่าการประสานงานต่างๆเป็นสถานีสัญญาณแต่ ปัจจุบันนี้ครับสถานีทวนสัญญาณของเรามีประสิทธิภาพและประสามารถกัน มากยิ่งขึ้น แล้วไม่เป็นเพียงแต่เท่านั้น เรายังมีระบบ Echolink ระบบ TeamSpeak ระบบ Zero O ใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาประสานครับบางท่าน เล่นดิจิตอล ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับสมัยนี้ เยี่ยมดีกว่าปี35เยอะฉะนั้นไม่ต้องห่วงแล้วครับว่าระบบการสื่อสารของนักวิทยาศาสตร์เล่นเราศักยภาพขนาดไหนมันล้ำมากไปแล้วนะครับตอนนี้ล้ำมากจริงๆฉะนั้นจะเป็นประโยชน์กับประเทศชาติได้อย่างมากถ้า ทางราชการเข้าใจแล้วดึง หัวกะทิทั้งหลายผู้ที่มีอุดมการณ์ทั้งหลายครับมาร่วมกันแล้วก็จะเป็นประโยชน์โดยไม่ต้องเสียงบประมาณของราชการแม้แต่สตางค์แดงเดียว ตอนนี้การติดตั้งสถานีทวนสัญญาณครับทำได้2ขั้นตอนก็คือขั้นตอนแรกครับหาจุดที่เหมาะสม โดยหาสถานที่ที่ห่างไกล นะครับสถานีหลัก จะมีเหตุ เป็นประจำหรือตามความเหมาะสมโดยเริ่มจากภาคใต้ก่อนเพราะภาคใต้นี่สมัยเมื่อปี35นะครับมีปัญหาถ้าไม่ได้ภาคใต้เนี่ยกิจกรรมที่สักเล่นคงจะไม่ ก้าวกระโดดถึงขนาดนี้แล้วครับอันนี้เพราะเขาเป็นตัวจุดชนวนให้ เรามีวิวัฒนาการที่ดีขึ้นขั้นที่2ครับค่อยขยายจุดทวนสัญญาณต่อไปยังพื้นที่ต่างๆที่พร้อมแต่ปัจจุบันนี้สถานีควบคุมข่ายมีเกือบทั่วราชอาณาจักรแล้ว และกำลังจะได้รับการสนับสนุนเพิ่มขึ้นมาอีกอันนี้ก็จะเป็นผลดีมากยิ่งขึ้น ครับสรุปแล้วว่าการรับแจ้งเหตุต่างๆนะครับอาจจะเป็น145 100ทั่วประเทศกรณีที่ต้องประสานงานเป็นเวลานานย้ายช่องความถี่ครับไป145 200ข้อที่2กรณีที่ติดต่อผ่านทางช่องแจ้งเหตุสัญญาณไม่ชัดเจนให้แจ้งผ่านทาง145 700ให้สถานีทวนสัญญาณต่างๆครับแปลงสัญญาณเป็น145 100แล้วก็ให้การสนับสนุนถ่ายทอดสัญญาณเป็นช่วงๆนะครับอันนี้มันโบราณแล้วครับคงไม่ใช้แล้ว ข้อที่3กรณีที่ไม่สามารถติดต่อทางข้อที่1ข้อที่2ได้ ให้ผู้แจ้งเหตุครับติดต่อไปยังช่องเลขาจากรถสักเล่นอื่นเป็นการถ่ายทอด ไปยังสถานีคุ้มข่ายฉุกเฉินต่อไป ข้อที่ 8 ขั้นตอนการประสานงานครับก็อันดับหนึ่งก็คือศูนย์ปฏิบัติการใหญ่ก็คือปัจจุบันสมัยก่อนนี้ที่คิดไว้ก็คือศูนย์เฝ้าฟังแคราย สถานีเฝ้าฟังทั่วประเทศกำหนดสัญญาณเรียกขานสากลให้เลยทีเดียวจะเป็นอะไรก็แล้วแต่กสทช.กำหนดไป แต่ปัจจุบันนี้การประสานงานหลักก็ใช้ Hotel Sierra Zero Alpha Bravo ครับอยู่ที่กสทช.ก็ศูนย์สายลมเก่า ข้อที่ 2 มีการประสานงานกับศูนย์ประสานงานจัดข่ายสื่อสารทดแทนของประเทศก็คือศูนย์แคราย หากไม่ถึงก็พยายามถ่ายทอดช่วยประสานงานกับสถานีเฝ้าฟังภาคต่างๆก็ประสานงานกันไป ข้อที่ 3 ให้พิจารณาถึงเหตุที่เกิดขึ้นการประสานงานของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องและก็รายงานให้ศูนย์หลักทราบเพื่อการประสานงานต่อไป ข้อที่ 4 ให้ทุกกลุ่มทุกชมรมครับพร้อมที่จะวางแผนฉุกเฉินประจำกลุ่มของตนเอง และก็ต้องให้สอดคล้องกับแผนฉุกเฉินของอำเภอของจังหวัดนั้นๆและต้องสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการหลัก ของข่ายสื่อสารทดแทนของประเทศด้วย ข้อ 5 เมื่อพร้อมก็จะต้องมีการทดสอบซักซ้อมแผนอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยทุก 6 เดือน ครับหลักในการปฏิบัติแผนฉุกเฉินครับการพิจารณาถึงเหตุเมื่อเกิดเหตุนะครับกำลังจะเกิดหัวหน้าศูนย์ต่างๆที่รับผิดชอบจะต้องพิจารณาเหตุให้ได้นะครับต้องตีให้แตก แล้วก็เมื่อมีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสั่งให้หน่วยต่างๆเตรียมพร้อมให้การช่วยเหลือ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในวิสัยหรือในแผนฉุกเฉินที่กำหนดไว้เมื่อได้รับการร้องขอจากผู้ว่าราชการจังหวัด ให้เรียกระดมกรรมการนักวิชาเล่นในพื้นที่ครับเข้าทำการช่วยเหลือและให้รายงานผลต่อกสทช.หรือกรมวิทยุโทรเลขในสมัยนั้นทางหนึ่งทางใดแล้วแต่สถานการณ์ครับต้องใช้สติปัญญาพิจารณาว่าควรจะดำเนินการอย่างไรข้อที่ 2ให้ประกาศออกอากาศในช่องสถานีควบคุมข่ายนั้นๆที่รับผิดชอบ ในความถี่ที่ 1ช่อง 1ช่อง 2นะครับและกำหนดแผนตามสถานการณ์ต่างๆเป็นช่องฉุกเฉินให้ปฏิบัติการกรณีฉุกเฉินตามระเบียบ โอ้โหสมัยนั้นยังเป็นกบทอยู่นะครับหมวดที่10ข้อ39ถึงข้อ42เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะ อันนี้มาเล่าให้ฟังน่าจะเป็นหลักการเดียวกันโดยให้หัวหน้าสถานีควบคุมข่ายหรือผู้รับผิดชอบเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบในการประสานงานทั้งหมด และก็ให้ประสานงานกับกรมสีโทรเลข ครับอันนี้ก็มีข้อเสนอแนะครับ ข้อเสนอแนะเนี่ย ตอนนี้ก่อนที่จะเสนอแนะครับให้มีพิจารณาครับถึงสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นว่าสามารถจะรับสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้หรือไม่หากมีความจำเป็นต้องขอกำลังสนับสนุนครับก็ร้องขอให้ชมรมต่างๆข้างเคียงหรือจังหวัดข้างเคียงครับจัดกำลังเข้าช่วยสนับสนุนได้เลยทันที ข้อเสนอแนะ ข้อที่ 1ชมรมหรือกลุ่มต่างๆที่มีขีดความสามารถครับพร้อมแล้วให้จัดชุดเฉพาะกิจพร้อมกับอุปกรณ์ในการสื่อสารทั้งเคลื่อนที่หรือประจำที่ฉุกเฉินชั่วคราวในกรณีที่เป็นสถานีใหญ่ประสบปัญหาไม่สามารถปฏิบัติงานได้ ต้องหาสถานที่ที่เหมาะสมครับอาจจะเป็นยอดเขาต่างๆเป็นสถานีถ่ายทอดหรือสำนักสงฆ์ตามที่ต่างๆที่อยู่ที่สูงที่ไม่เกิดเหตุ ทุกชมรมต่างๆนะครับจะต้องศึกษาหาข้อมูลสถานีตั้งชั่วคราวในพื้นที่ตนเองเนี่ยเก็บข้อมูลต่างๆแผนที่ยอดเขาสำนักสงฆ์ทดสอบหาจุดสัญญาณต่างๆตามที่ได้เคยคุยกันไว้แล้ว ข้อที่3ครับกสทช.ครับควรอนุมัติให้ชมรมต่างๆสถานีคุ้มข่ายได้รับอนุญาตจัดหาอุปกรณ์เพื่อทวงสัญญาณตอนนี้ไม่ต้องอันนี้ได้เรียบร้อยหมดแล้วครับ ข้อที่4จะต้องมีแผนที่ต่างๆที่ได้สำเร็จแล้วนะครับสมบูรณ์สำรวจแล้วเป็นเอกสารคู่มือทั้งหลายเลยในการพิจารณาปฏิบัติการแจกจ่ายตลอดจนประกาศให้ทราบโดยทั่วกันเมื่อเป่านกหวีดปี๊ดทุกคนจะรู้หน้าที่ ข้อ5จะต้องมีการอบรมชี้แจงครับแก่นักวิทยุ ที่สมัครใจครับเข้าช่วยเหลือกิจกรรมเนี่ยให้เตรียมเลยทุกขั้นตอนตลอดจนปฏิบัติการและก็ซ้อมแผนที่เหมาะสม ข้อที่6ครับจะต้องพิจารณาถึงสาระรายละเอียดของโครงสร้าง และก็การความเห็นชอบนะครับควรให้เริ่มโครงการนะครับตามความพร้อมของแต่ละพื้นที่ อาจจะรวมตัวกันของ สมัยก่อนนะครับเป็นสมาพันธ์ชมรมวิสักเล่นภาคใต้หรือสมาพันธ์ชมรมวิสักเล่นกรุงเทพเพราะว่ามีความพร้อมแล้วก็ควบคุมประสานงานกับชมรมต่างๆก่อนตอนแรก นะครับข้อที่7จัดกิจกรรมแข่งขันเสริมทักษะข่ายฉุกเฉินชิงรางวัลครับจากผู้บัญชาต่างๆหรือบุคคลที่เกี่ยวข้อง ในข่ายฉุกเฉินเนี่ยนะครับเพื่อที่จะได้มีการพัฒนาแล้วเป็นกำลังใจ เมื่อมีการแข่งขันกันเอามารวมกันเราได้มองเห็นคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำงานก็เอาไปประยุกต์ใช้เลยครับในการพัฒนา ด้านอุปกรณ์สื่อสารต่างๆตลอดจนบุคลากรให้มีความชำนาญยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ ก็เป็น บทความที่เขียนไว้เมื่อปี 35 นะครับเตรียมรูปไม่ทันเพราะว่าฉุกเฉิน ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับก็ควรจะทำกันเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ73ครับ